สวัสดี สวัสดี วันนี้เรามาพบกัน เธอและฉันพบกัน สวัสดี สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูนุ่นอีกแล้วนะคะ อ่ะ สัปดาห์นี้เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับหน่วยวันครู อ่ะ เด็กๆพูดตามคุณครูนะคะ สัปดาห์นี้ หนูเรียนหน่วย วันครู อ่ะ อีกหนึ่งรอบนะคะ สัปดาห์นี้ หนูเรียนหน่วย วันครู อ่ะ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ อ่ะ วันนี้คุณครูมีปริศนาคำทายมาให้เด็กๆได้ทายกันด้วย ไหนใครอยากทายแล้วยกมือขึ้นสิคะ อ่ะ อยากทายกันทุกคนเลยใช่ไหมคะ อ่ะ ใครเอ่ย อยู่ในโรงเรียน ช่วยสั่งสอนให้เรามีวิชา อีกหนึ่งรอบนะคะ ใครเอ่ย อยู่ในโรงเรียน ช่วยสั่งสอนให้เรามีวิชา อ่า ไหนใครตอบได้บ้าง อ่ะ ใครตอบได้บ้างคะ อ่ะ เก่งมากค่ะ คำตอบก็คือ ใครเอ่ย อยู่ในโรงเรียน ช่วยสั่งสอนให้เรามีวิชา คำตอบก็คือ ใครคะ คุณครูนั่นเองค่ะ อ่ะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าคุณครูหมายถึงอะไร ไหนใครตอบได้บ้าง อ่ะ คุณครูนะคะ หมายถึงผู้ที่ถ่ายทอดความรู้เพื่อให้เด็กเนี่ยได้พัฒนาตนเองเป็นคนดีของประเทศชาติ และประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ ซึ่งคุณซึ่งในวันครูเนี่ยจะตรงกับวันที่ สิบหก มกราคมของทุกปี ครูนะคะมีความสำคัญมาก เพราะครูเนี่ยเป็นผู้อบรมสั่งสอนเด็กๆนะคะ คอยแนะนำสิ่งที่ถูกต้อง รวมทั้งเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเด็กๆด้วยนะคะ อ่ะ ไหนใครตอบได้บ้างว่าวันครูตรงกับวันที่เท่าไหร่ อ่ะ เก่งมากค่ะ วันครูตรงกับวันที่ สิบหก มกราคม อ่ะ พูดตามคุณครูนะคะ สิบหก มกราคม เก่งมากค่ะ อ่ะ แล้วใครรู้บ้างว่าครูคืออะไร อ่า ครูนะคะคือผู้ถ่ายทอดความรู้ อ่ะ เด็กๆพูดตามคุณครู ผู้ถ่ายทอดความรู้ เก่งมากค่ะ อ่ะ ครูคือ ผู้ที่คอยอบรมสั่งสอน อ่ะ ครูคืออะไรคะ ผู้ที่คอยอบรมสั่งสอน เก่งมากค่ะ ครูคือ เป็นแบบอย่างที่ดี อ่ะ เด็กๆพูดตามคุณครู เป็นแบบอย่างที่ดี อ่ะ ไหนใครตอบได้บ้างว่า วันครูตรงกับวันที่เท่าไหร่ เก่งมากค่ะ ตรงกับวันที่ สิบหก มกราคมของทุกปี อ่ะ เด็กๆพูดตามครู สิบหก มกราคม เก่งมากค่ะ แล้วครูคืออะไรคะ อ่ะ ครูคือผู้ถ่ายทอดความรู้ ครูคือผู้อบรมสั่งสอน และครูคือผู้ที่เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเด็กๆนะคะ อ่ะ เก่งมากค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ คุณครูก็มีคำคล้องจองมาให้เด็กๆท่องกันด้วย อ่ะ คำคล้องจองวันครู ครูคือใคร ใครคือครูในวันนี้ ครูคือผู้ชี้นำทางความคิด ให้รู้ถูกรู้ผิด คิดอ่านเขียน ให้รู้ทุกข์ รู้ยาก รู้ภาคเพียร ให้รู้เปลี่ยนแปลงตัว รู้สร้างงาน อ่ะ อีกหนึ่งรอบนะคะ คำคล้องจองวันครู ครูคือใคร ใครคือครูในวันนี้ ครูคือผู้ชี้นำทางความคิด ให้รู้ถูก รู้ผิด คิดอ่านเขียน ให้รู้ทุกข์ รู้ยาก รู้ภาคเพียร ให้รู้เปลี่ยนแปลงตัว รู้สร้างงาน อ่ะ วันนี้นะคะก็หมดเวลาแล้ว แล้วมาพบกับคุณครูใหม่ สวัสดีค่ะ